รวมถึงผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวการจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2568 นะครับลอยกระทงไทยไทยปลอดภัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่งชุดไทยไปลอยกระทงครับ ผมศุภชาติศุภเมธีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ครับแล้วก็ปีนี้นะคาดว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยเนาะเพราะว่า ปีนี้เรามีเรื่องของการนำเอาการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนะถ้าใครได้เห็นนะครับอย่างถ้าใครฟังข่าวเนาะคนละครึ่งพัดแล้วก็มีต่างๆมากมายเลยฮะที่ตอนนี้ได้มานำเสนอตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วย
วดหนูน้อยนพมาศตั้งแต่ช่วงเช้าไล่มาเลยนะครับ
ครับ
นะครับได้ไปเที่ยวชมงานประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งแสงประทีปของจังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงวันที่ 4-5 พฤศจิกายน 2568 ที่จะถึงนี้ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม2 วันนะครับ 4-5 พฤศจิกายนนี้นะครับก็อย่างที่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดบอกนะครับเป็นหนึ่งพื้นที่เนาะใช้พื้นที่กลางเมืองเลยนะฮะบึงพระลานชัยนะครับก็ผมแอบแซวไปแล้วนะฮะก็ใครแบบนอกจากจะไปเที่ยวงานแล้วนะครับไปขึ้น zipline เนาะ <laughs> เราค่อยมาลอยกระทงแต่ต้องใจกล้านิดนึงนะครับแต่ร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ก็จะมีอัตลักษณ์สำคัญเนาะในภาคอีสานนะครับก็ถ้าใครเคยแวะไปก็ลองแวะไปดูนะผมว่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับขยับไปนิดนึงนะฮะไปที่เชียงใหม่ขึ้นเหนือกันหน่อยนะครับเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่จัดงานยิ่งใหญ่ไม่แพ้ทุกพื้นที่เลยนะครับให้ทางท่านประธานเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับว่าปีนี้ไฮไลท์ของการจัดงานเชียงใหม่นี้มียังไงบ้างครับสำหรับประเพณีลอยกระทงปีนี้ครับเชิญครับ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับปีนี้จัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช 2568 ด้วยกันนะฮะก็หลากหลายพื้นที่สะดวกที่ไหนอย่างไรนะฮะก็ เรียนเชิญด้วยครับ เดี๋ยวด้านหน้าถ้าพี่ๆช่างภาพนิ่งเสร็จเรียบร้อยขอให้พี่ๆช่างภาพ ภาพเคลื่อนไหววิดีโอด้านหลังด้วยนะ